สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Honda Civic ตัวนี้เป็นรุ่นตาโตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เครื่อง vtec เกียร์ธรรมดา เครื่องเกียร์ดีมาก ตัวนี้ดิสเบรกสี่ล้อครับ รถสวย เดิมบางทั้งคัน สีสวยอยู่ครับ แต่ก็มีริ้วรอยตามการใช้งาน ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย เบาะหนังนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมด ช่วงล่างพอใช้ได้ ยางปลายปี ยี่สิบ ครับ ดอกเหลือๆพร้อมใช้งาน ภาษีหมดปี หกห้า ครับ สนใจดูรถที่บางบัวทองนนทบุรี ท่านใดกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ สนใจก็ติดต่อไปหาเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของให้ไว้ที่ท้ายคลิปนี้แล้วครับ